เส้นผ่าใจกลาง เพราะว่า
มันก็ 2 เมตร
โตกกนี่มันจะใหญ่ แล้วก็มันก็สวยไปทางปลายเด้ ทางปลายสิแม่น 3 เมตรคือผู้นั้นเว้า นี่ระดับ 4 เมตรบ่หลุดแหละ ความใหญ่ ความกว้างของอันนั้นน่ะ เส้นผ่าใจกลางมัน
พัดลมมาแล้ว
อ้าว กังหันลมมาแล้ว
เอาไปนำติ
ขนกังหันลมเด้อพี่น้องเด้อ
หลักมัน
เอามาติดตั้งอยู่ทางเมืองดากจึง แขวงเซกอง
มีแต่คันเดียวสองคันแค่นี้เลย ฟาดเป็น 10 พอแฮง
อ๋อ จะเบิ่งว่าอันนั้น นี่ก่อน จะว่ามันน้อย จะเบิ่งว่ามันใหญ่กว่ารถอีก
แม่น
อันนั้น เข้าไปอยู่ในหั่นมันส่ำออฟฟิศหนึ่งพุ้นน่
ะ บ่
บัดเขาตั้ง
เขาตั้งขึ้นคือว่าน้อยๆ หนึ่ง
เอ้ย เจ้าสิว่ามันน้อยจังได๋
ตั้ง
เออ เบิ่งเบิ่งเพิ่น
โอ้ย อย่ามันกึ่งใส่
อ๋อ ท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน
ใหญ่กว่ารถพอดีได้
เข้าไปในหั่นมันสบายแล้วนะ ขี่ลิฟต์ขึ้นแล้วนะ
บัดเขาตั้งขึ้นบัดคือบ่ใหญ่ปานใด
น้อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย เฮาเหลียวอยู่นอก อยู่ไกล เสาหนึ่งจะว่ามันสิจักท่อน จะว่าเนาะ
ตั้งหยังกับยนต์นั่นบ่เนาะ
เสาหนึ่งจะว่ามันสิจักท่อน จะว่า
บ่ได้ที่หมอนี่
เบิดแล้ว
จ่ายฮอดใช้
เอ๊ะ กำลังลำเลียงลงมา ขนท่อนเสากังหันลมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าท่อนเสากังหันลมนี่ เสาหนึ่งนี่สิบรรจุอยู่ห้าท่อนเพิ่นว่า ห้าท่อน
เห็นเจ้าอยู่ตลาดดากจึงอยู่ว่า
ความสูงของเสานี่ 110 เมตรเพิ่นว่า เสาหนึ่ง
เฮ็ดงานใหญ่เลยบัดนี้
อ้ายอยู่อุบลนี่บ่
บ่ ข่อยมีข่อยผู้เดียวคนจำปาสัก
เจ้าฟังเสียงปากก็ว่าคนจำปาสัก บ่แม่นคนไทย
จำปาสัก
<laughs> ໂອ້ ລົດຂົນກັງຫັນລົມ
ປະມານ 4 ແມັດເວີຍເນາະ.
ຫຼายคัน
3 เมตร
โตมึงเบิ่งแม้ก่อน
3 เมตร
เบื้องน่ะเมตร 50 ก็ได้ แต่ว่าหั่นจะเบิ่งติหั่น
อันนี้เคิ่งกลาง มึงได้สิเคิ่งกลางหั่นนะ
4 เมตร
โอ้ย กาย กาย 3 จะได้ก็กาย
โอ้ย 4 เมตร 4 เมตร
อันความ
ความกว้าง
ความกว้างหรือว่าหน้า
เจ้าก็เบิ่งเด้
เส้นผ่าใจกลางเนาะ
คันแบบคือคันใดหั่น
เส้นผ่าใจกลาง เพราะว่า
มันก็ 2 เมตร
โตกก โตกกนี่มันจะใหญ่แล้วก็มันก็สวยไปทางปลายเด้ ทางปลายสิแม่น 3 เมตรคือผู้นั้นเว้า นี่ระดับ 4 เมตรบ่หลุดแหละ ความใหญ่ ความกว้างของอันนั้นน่ะ เส้นผ่าใจกลางมัน